แฟนคลับวิจารณ์ยับครับก้องห้วยไร่มาไม่ทันคอนเสิร์ตครับ กลุ่มแฟนคลับครับยังถามหาความรับผิดชอบจากผู้จัดงานถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นครับโดยความคิดเห็นนะฮะได้บอกไว้ว่าก็ว่าอยู่จะมีคอนเสิร์ตวันนี้อยู่แล้วแต่ยังเห็นศิลปินและเมียโพสต์อยู่ต่างประเทศอยู่เลยคุยกันกับเพื่อนว่าวันนี้ก้องไม่ได้มาหรือเปล่าจนสุดท้ายทางเพจโพสต์แจ้งว่ามาไม่ทันเพราะเป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆครับ กลุ่มแฟนคลับเสริมต่อครับมีคอนเสิร์ตแต่ศิลปินตัวหลักมาไม่ทันแปลกมากจะมีคอนเสิร์ตแต่ไม่มาเตรียมตัวก่อนกะมาถึงแล้วขึ้นแสดงโชว์เลยไหมความจริงใจต่อผู้เข้าชมมีมากน้อยแค่ไหนความเป็นมืออาชีพอยู่ที่ไหนครับมีเหตุการณ์ให้ได้ติดตามได้ทุกวันครับสำหรับกรณีของนายก้องห้วยไร่ครับนักร้องชื่อดังที่ก่อนหน้านี้ฮะเป็นข่าวมาอย่างมากมายเลยครับแต่กรณีที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับคือเหตุการณ์หลังจากกรณีโซเชียลระอุครับก้องห้วยไร่หลังออกมาโพสต์ข้อความว่าถูกปลูกฝังว่าเราควรอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่จนสุดท้ายเรามองไม่เห็นแสงเลยแล้วเมื่อไหร่เราจะเติบโตสักทีขณะที่มีกระแสตอบโต้คุณก้องห้วยไร่ครับแซะคุณก้องไปต่างๆนานาเลยฮะจากประเด็นที่เกิดขึ้นนี้และก็ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ครับ #แบนก้องห้วยไร่ขึ้นเทรนด์ X ทันทีครับโดยกลุ่มผู้ที่ไม่สนับสนุนคุณก้องห้วยไร่นะครับได้บอกเอาไว้ว่าจะไม่ซื้อของที่นายก้องเป็นพรีเซนเตอร์ครับนอกจากนี้ฮะนายก้องและบรรดาแฟนคลับครับยังไม่สลดครับซึ่งใน Facebook ของนายก้องเองเนี่ยยังได้มีการโชว์ตารางงานของตนฮะที่ยาวไปจนถึงสิ้นปีครับแถมมีการไปเล่นที่ซิดนีย์ออสเตรเลียอีกด้วยครับซึ่งโพสต์ของนายก้องครับก็ได้สร้างความสะใจให้แฟนคลับครับคุณผู้ชมฮะจนได้มีแฟนคลับคนหนึ่งครับออกมาเยาะเย้ยกลุ่มคนรักสถาบันนะครับว่าสมน้ำหน้าโดนแบนจนต้องทำงานไม่ได้พักเลยเป็นไงล่ะ #ก้องห้วยไร่ครับอย่างไรก็ตามครับด้วยคิวงานที่เยอะเกินไปจนตั้งตัวไม่ทันหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ทำเอาเหล่าแฟนคลับนะครับต้องผิดหวังไปตามๆกันเนื่องจากในก้องห้วยไร่ครับมีเล่นคอนเสิร์ตที่ซิดนีย์ออสเตรเลียในวันที่ 1 กับวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาฮะและต้องกลับมาแสดงคอนเสิร์ตต่อที่ไทยบ้านแลนด์มิวสิกเฟสติวัลครั้งที่ 5 ในตอนไทยบ้านเทิร์นหมานเทิร์นม่วนครับในวันที่ 3 ธันวาคมอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับแต่เหตุการณ์ที่ทำเอาแฟนคลับนะครับต้องผิดหวังกันไปตามๆกันนั้นเมื่อทางเพจงานไทยบ้านแลนด์ครับได้ออกแถลงการว่าประกาศจากผู้จัดสืบเนื่องมาจากเครื่องบินโดยสารจากประเทศออสเตรเลีย delay 5 ชั่วโมงส่งผลให้ก้องห้วยไร่และต้องเตทิติไม่สามารถเดินทางมาทำการแสดงได้ทันเวลาที่กำหนดทางผู้จัดจึงมีการปรับลำดับการแสดงของเวทีพญากระบี้จากเดิมจะเป็นก้องห้วยไร่ตามด้วยไหมไทยเปลี่ยนเป็นไหมไทยตามด้วยละไมหันษาเป็นวงสุดท้ายแทนทางผู้จัดจึงขออภัยมาณที่นี้ ซึ่งนั่นครับหมายถึงว่าใน line up ศิลปินไทบ้านแลนด์มิวสิกเฟสติวัลครั้งที่ 5 นี้ จะไม่มีนายก้องห้วยไร่และต้องเตตามที่แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นครับและงานนี้ฮะเรียกได้ว่าแฟนคลับบางส่วนครับได้มีการโอดครวญครับเพราะดูเหมือนจะมางานนี้เนี่ยเพื่อมาดูนายก้องห้วยไร่โดยเฉพาะฮะโดยทางผู้จัดเองเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ได้บอกอะไรก่อนหน้านี้กับทางแฟนคลับเลยครับปล่อยให้บัตรเนี่ยขายออกไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมหรือทางด้านนายก้องเองเนี่ยก็ไม่ได้โพสต์ข้อความอะไรบนหน้า Facebook ของตนเองเลยครับซึ่งงานนี้ฮะกลุ่มแฟนคลับครับก็ได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีที่เกิดขึ้นนี้กันอย่างมากมายครับอาทิเหตุแบบนี้ไม่อยากมีใครอยากให้เกิดหรอกนะครับแต่ควรจะมีแผนสำรองมากกว่านี้บ่เป็นอย่างปีนี้บ่ได้เบิงปีหน้าก็บ่ได้เบิงคือเก่ามันบ่มีอย่างมาการันตีดอกว่าปีหน้าเฮาซิได้เบิงคุณผู้ชมแปลออกไหมฮะกระจันเจ้าน้องรับงานกระดายไปรับงานต่างประเทศก็น่าสิเว้นช่วงแน่เฮ้อเดินทางปลอดภัยเด้อว้ายก่อนมางานเพื่อนฉันบอกว่าก้องห้วยไร่กับต้องเตอยู่ต่างประเทศนางจะมาได้เหรอฉันก็บอกว่ามาสิ line up ออกแล้วสรุปคือบงค่ะปีหน้ามันจะเหลือคนไหมล่ะเนี่ยอ้าวเป็นกำลังใจให้ครับจากที่ line up วงน้อยอยู่แล้วยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่รู้สึกแย่ปีนี้แย่ถึงกับแย่มากงานไทยบ้านแต่ไทยบ้านไม่อยู่สักคนนอกจากนี้ครับกลุ่มแฟนคลับฮะยังถามหาความรับผิดชอบจากผู้จัดงานครับถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยความคิดเห็นนะคะได้บอกเอาไว้นะครับว่าก็ว่าอยู่จะมีคอนเสิร์ตวันนี้อยู่แล้วแต่ยังเห็นศิลปินและเมียเนี่ยโพสต์อยู่ต่างประเทศอยู่เลยคุยกันกับเพื่อนว่าวันนี้ก้องไม่ได้มาหรือเปล่าจนสุดท้ายเพจโพสต์แจ้งว่ามาไม่ทันเป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆต้องมีคน fail บ้างแหละมีคอนเสิร์ตแต่ตัวศิลปินตัวหลักมาไม่ทันแปลกมากจะมีคอนเสิร์ตแต่ไม่มาเตรียมตัวก่อนกะมาถึงเราขึ้นแสดงโชว์เลยมั้งครับขออนุญาตแสดงความคิดเห็นนะคะผู้จัดควรวางแผนให้รัดกุมมากกว่านี้รู้ว่ามีการแสดงทำไมถึงไม่ล่วงหน้ามาตั้งแต่เมื่อวานศิลปินมาไม่ได้แบบนี้ทางผู้จัดชดเชยเงินค่าบัตรคืนไหมคะเข้าใจว่าทุกคนที่มาต้องดูว่าใครจะมาบ้างและตั้งใจจะมาดูเช่นกันผิดหวังมากค่ะเคยชอบมากไทบ้านเดอะซีรีส์แต่จากนี้คงต้องคิดดูอีกรอบคือทำไมเพิ่งประกาศเครื่อง delay ตั้งแต่กี่โมงตั้งใจขายบัตรวันสุดท้ายก่อนไหมแบบนี้ความจริงใจต่อผู้เข้าชมมีมากน้อยแค่ไหนความเป็นมืออาชีพอยู่ไหนล่าสุดครับนายก้องห้วยไร่ฮะได้ออกมาขอโทษแฟนคลับครับแต่คุณผู้ชมสังเกตดีๆนะฮะการขอโทษครั้งนี้ของนายก้องครับเป็นการขอโทษที่ใต้โพสต์งานเท่านั้นนะครับไม่ได้ขอโทษที่หน้า Facebook ส่วนตัวของตนแต่อย่างใดครับโดยนายก้องนะฮะได้บอกเอาไว้นะครับว่าขอโทษเด้อทุกคนทีแรกเนี่ยสิได้นอนค้างคืนบินมื้ออื่นทีมงานพยายามแล้วครับและนี่ฮะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นครับลูกเพจของเราล่ะฮะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่ออัปเดตข่าวสารได้ก่อนใครนะครับ